สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนู NUEZBYE นะครับ อยู่กันในเกมฮอนนะครับ กับฮีโร่ Master of Arms นะครับ หายหมด หายหมด
บ้านหาย
stun มันเยอะเนอะเล่นยากว่ะ stun สามตัว ชนะไงก่อน
มีวิธีชนะก็คือ
ยิงห้อง
ค่อยๆเล่น เออ
นึกว่าจะยิงห้องนะ
บีเคไปกลางด็อกเตอร์ฮิวโซน โคตรทุเรศ
โดนครับ พี่เหนียวสุดโหดสุดตึงผมโดนครับพี่
โล่เต็มไปก่อนนะปะ
ได้ได้แต่ว่ายังไม่อยากใช้
เนี่ยยิงสวนเลยยิงสวนเลย
วิเลยเข้าไปกลางแล้ววะไม่
อ่าไม่พ้นนะเดี๋ยว อ่าไม่พ้นนะ
เออตายไปครับไม่
ตายอย่างนี้ตาย
เออ
โอเคทุกคนครับอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Master of Arms จะเป็นการยิง stun นะครับ skill สองปาน้ำกรดนะฮะ สร้าง damage กายภาพแล้วก็ลดเกราะนะครับ skill สามเป็น skill passive ครับสับเปลี่ยนปืนนะถ้าเป็นปืนสีน้ำเงินจะได้ damage พลังโจมตีบวกกับระยะการโจมตีนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นลดพลังโจมตีแต่จะได้ความเร็วในการโจมตีแทนนะครับ ulti Master Call นะครับใส่โล่ดูดซับความเสียหายนะครับโบนัสจะได้เอฟเฟกต์ก็คือ ความเร็วในการโจมตีนะครับตามสีปืนเลยแบบเดียวกับสีปืนเลยแต่ถ้ามีคาถาฟ้านะครับ skill สามกับ ulti จะรวมกันนะก็คือจะได้รับเอฟเฟกต์ทั้งสองอย่างพร้อมกัน
โอ้โหเยอะจัด
skill ulti เราสามารถใส่ให้เพื่อนได้นะครับ ใส่โล่ให้ครับตายอยู่
ไม่ไหวว่ะเพื่อน
คนพิการ
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เล่น safe แล้วนะแม่งเล่นอยู่ป้อม
ต้อง รีบดัน รีบดันอย่างเดียว
บวกเลยนะเดี๋ยวไม่ อิดเลย หนูระดักแมป มันใส่แต่กูเพื่อน
Your structures is under attack.
ควยด็อก โอ้เยอะเยอะ
ไม่มีโล่
อืม เพื่อนไม่เลือกตัวดิ
One of your structures is under attack.
สกอร์เวลเก้า วิเลอยู่บนโอเค รอบนี้มันน่าจะขึ้นมาบนละเดินละ
เยอะดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป กับมารี มาเลยเดินขึ้นบนเลย
จะได้เหรอหนู
อืมน่าจะบวกไหว อยู่
One of your structures is under attack.
ถ้าไม่โดนไอ้นี่ยิงนะเหมียวโดนไอคอน
อ๋อเราก็อยู่นี่
โอ้เยอะนะ ไม่น่ารอดอ่ะ สี่ตัววิ่งกันละด็อกเตอร์ไอคอน
One of your structures is under attack.
เลวีเคโอ้โหเฮียแม่ง ไปล่ากันหมดแล้วไปบนกันหมดแล้วพี่พี่
ยังไงออฟอาร์ก็ต้องเล่นกระทาฟ้าชิ้นแรก มันต้องออก
ว้าวกูดาว
ไม่น่ารอด อย่างนั้นก็ตัดรีเจนไม่ได้อะ
ให้เพื่อนถอย
มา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 เล่นได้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  ด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์มาเหมียวถอยถอยถอย
ด็อกมาด็อกมา ยังสตันสี่ตัว
เสียดายมันใบ้ไปแล้วด็อก โอ้ ไม่รอดแล้วจับ
One of your structures is under attack.
อืม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs> น่าจะเล่นต่ออยู่ ดูจากทรงแล้ว บิงสามตัว
อืมหายตัว โอ้
งัดมา
อย่าช่วยกัน วิ่งไม่ได้ มานาไม่พอ
สวยสวย อย่างนั้นก็ได้ปิดตำนานด็อกเตอร์ อ่าสเกลอยู่บน เหมือนทิศทายจะโดนนะ
แบบมันไม่ได้เก่งอะไรเลยอะ
ฮีโร่มันดีกว่าแค่นั้นแหละ
ใช่เปล่า พี่โตรีไม่พอมันแค่คนเยอะ คนมันพร้อมเล่นมากกว่าทีมเราเฉยๆอะ
อืม คนมันตัดการเชื่อมต่อมันออกเลย
ฝีมือกันเยอะ
CM ด้วยเหรอเหมียวมันไม่ใช่ normal
อืม
ตังมันเร็ว ตังมันดีดอะแป๊บแป๊บวิ่งแก๊งวิ่งคิวแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ของ ฮีโร่ฝั่งนู้นมันไม่ต้องใช้เทมเยอะไงมีบิงก็เล่นได้ละ รอซ้อนหน่อยนะ
โหต่อหน้าบ้านแล้วเพื่อน
ค่อยต่อกัน สาย
อุ้ยเคลียร์รีเจน มันได้บ่อยยังวะรีเจนได้สี่รอบ
One of your structures is
มานะหมดแล้ว เกาหลัง เกาหลัง มีดัดไหม
ตีอยู่ตีอยู่
Serial killer.
ไหนปะ มีแค่คู่ความเซียนนั่นนะ
เหมือนกลางจะโดน
ได้วินเลยตอนแล้วเร็ว
ไม่ได้เหมียว ไม่ได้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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ระวังดัก ดักยังตายอยู่ ถอยก่อนก็ได้นะเพื่อน มันจะเกิดกันแล้ว ล่างล่างคน
มีได้กับตานะ
อืมถ้ามีแดงอีกสักรอบน่าจะตาย เหมียวทำเป็นกิมมงกิมมงกิมมอก็ได้จอมจอเวทอะเคลียร์คีปไปเลย มันต้องเน้นตัดคีปถ้ามันออ ด็อกมันยังไม่ทำ บี เค บี อ่ะน่าจะไหวอยู่ ถ้าตังเหลือจะทำทาฟ้า จะต้องมี บี เค บี ก่อนมันต้องมี damage อ่ะมันต้องมีของ damage ไว้ยิง
ไม่มีวาร์ปว่ะ ผมต้องหา บี เค บี เล่นก่อน
บี เค บี บิงอะ
ใช่ ตอนนี้ไม่มีสักอันเลยที่
เออปกติฮีโร่อย่างนี้
มันจะรู้
เน้นสองปลา เคลียร์คลิปได้ไหมล่ะ
ไม่ดีนะด็อกมันเล่นสายเหี้ยนี่ไม่ได้เล่นสายใบมาครับ ผมคงวางใจ ว่ากินง่าย อยู่กับผมสอง
โดนแล้ว
ล่างเอาเลยอยู่กับผม
แต่โล่ให้แล้วนะน่าจะไม่รอดแล้ว
สาม เออไม่รอด เยอะ
เบเฮมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ล่างสองไม่เป็น คุ้มอยู่ ตายหนึ่ง
เกือบไม่รอด
ตายคนเดียว
เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ถ้าลิฟต์ไทยมัน skill หนึ่งช้ากับใบช้านี่คือจบอะ แม่งคอน
สู้ได้อะถ้าอาร์มเกิดก็
สู้ได้ถ้ามันถ้ามัน
เลยอยู่นะ
fail สู้ได้ถ้าเราไม่โดนก่อนก็สู้ได้ถ้าของมาช่วยสู้ได้หมดแหละ ต้องทำแยกล่างอีก
ด็อกมันไม่ออกของกัน
โอ้ไม่โดน
โอ้โหโคตรแรง
เดี๋ยวนี่ค่อยทำ hyper ต่อต้อง บี เค บี ก่อน
มาจับ
ได้นะได้นะได้นะเล่นได้นะถ้าแดนติก็เล่นได้
เอ้ยเพื่อน
มีวาง
มันก็ระวังระวัง
หนูระวัง
อืมเราปา skill สองดันเลนแล้วก็ถอยแล้ว เกาเวลสิบสี่
เอาละ
อยากได้ป้อมบ้างเว้ยไม่งั้นเราเสียเปรียบเพราะว่าป้อมมันไม่มีแล้ว creep มันดันลึก
อยากได้ทุกป้อมอ่ะ
เออ อยากชนะ
ได้ บี เคบี เดี๋ยวเราซ้อนเพื่อนดีกว่าแล้วก็เห็ดอยู่ข้างๆ
จะได้ บี เค บี สามร้อย
นั่นน่ะ
สวย
ไอ้เหี้ยด็อกได้รีเจนอีกแล้วเหรอโคตรโคตรเวอร์เลย
หมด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 น้ำมันหมดละ
อืมกูว่าจะหันมา anti แม่งเล่นแต่กูไอ้เหี้ย
มันก๊อปรูรีเจนปะวะ
ไม่ได้ก๊อปเหมียวบลูรีเจนเลยนี่แหละแต่แค่ดวงมันดีเฉย
ดี ลองวิทเลนะสตันสามตัว
บี เค บี มาแล้ว ขอแค่ไม่โดนตันก่อน
ไอ้ท้ายไม่มี ท้าย
Champion of Newerth.
เดินขึ้นมาที่ป้อมให้ได้รอด
ไม่ไม่วับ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  ไม่ทัน ทีแรกนึกว่าเป็นไอ้นี่เว้ยวิทเลมันวาวแล้วมัน cancel ไม่ใช่สเกลวาร์ป
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้อยู่เล่นอย่างนี้ได้อยู่
เราต้องมาฟรีแน่เลย
ระวังนะเว้ยไม่มีวอน บี เค บี อันติ
One of your structures is under attack.
ถอยเลย ด็อกมันอาจจะพุ่งมา ทิ้งเลยทิ้งเลย
โอ้เบเฮเสือกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง มีช็อตไหม ไอ้ด็อกมันเริ่มจะออกหนูแล้วมันเฮ้ยมันออกเขียวสามตัวสองตัว
One of your structures is under attack.
มิดเลเขียวอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวลองเช็ควอนตรงนี้หน่อย
น่าจะมี
ออกสายชนให้ก็ได้เดี๋ยวกูออก
เรากำลังจะหนู
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ออกฟอร์ดวูฟ
วอนเหมียววอนวอนวอน
มันหวาน
ไม่กล้าเข้า
ว่าจุดเดิม
ยังขึ้นมาแหลกเราไม่ได้ก็ได้ง่ายอยู่
สเกลยังเขียวอะ
One of your structures is under attack.
สเกลมาเนาะระวังนะ โล่ให้แล้วโล่ให้แล้ว
แม่งสตันนานเกินไว้ที่
สตันเยอะไม่ใช่ <laughs> มันจะเล่นยากเพราะเวลาเราไฟชนะแล้วมันจะขึ้นบ้านช้านี่แหละมัวแต่ตีป้อมทีละป้อม เสียเปรียบตรงนี้แหละ
ด็อกนูอ่ะ อย่า แต่มีตัวปวดไอ้
เดี๋ยวเคลียร์ล่างก็ได้เดี๋ยวเขาเคลียร์กลาง
เหี้ยบวกสามดีพี่
จะฟาร์มไปด้วย มันเข้าคลองอะ มีแดงปะ หรือว่าใช้ไปละ
ๆไม่มีไม่มี
Kongor has been slain.
สเกลน่าจะถือ ด็อกถือ ต้องเล่นนะ
ด็อกคอง ด็อกคอง
ถ้ามีอันตีแพนด้ากด บี เค บี บิงไปทุบบิงยังไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีบิง กูไม่ได้ฟาร์ม
ถ้าได้ทุบสักสกงสเกลวิดลงวิดเลง
มัน เกาออกเขียว
เลยก่อน
อยู่ข้างบนบ้านไว้เพื่อนอยู่
ได้ปะได้อยู่
ขายของเอาบิงกัน
ว่าว่า
มีหวาด มันมีคลองอยู่ เอ้ย
เหนียวฟ้าแดง
แอล
เอ็น ซี ซี ก็ได้
เฮีย โดนดูดอีกเฮีย ไม่ได้ขยับ
ตายกดเขียว
มีคลอง
มาเล่นต่อ
มันมีคลองแล้วมันจะพุ่ง มันบาด
อืม
สู้ได้มันไม่มีอะไรแล้ว
สู้ไม่ได้เหมียวไม่มีโล่
ยิงบวกไปเลย
สกิลสองก็ยิงโบกกันออกอ่ะ
ไอ้เฮียเสก
ซื้อเกิดวิเลซื้อเกิดมา บี เค บี ทุบทุกตัวไปเลยก็ได้
A Hellborn barracks has been destroyed.
อย่าเล่นนานมากนะด็อกมันเล่นเข้าเข้าออกออกได้ ซื้อเกิดวิเลซื้อเกิดวิเลซื้อเกิด
มัน จับไม่ได้เลยวะ
ถอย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 
สไลด์ออกเข้าเข้าออกออก อืมโคตรแรง
เออกูขอโทษแล้วกัน
skill แม่งเยอะว่ะต้องทำใจว่ะ
One of your structures is under Hellborn barracks has been destroyed.
บี เค บี ชิ้นเดียวไม่พอเกมนะ
รีเฟรชบีคีบีเหรอ
น่าจะต้องนูแยกล่างอีกอันนะ damage มันมีอยู่แล้ว เรื่อง damage มันพอมีไว้ถ้าถ้ามีแบบจังหวะได้ยิงอ่ะมันมีพอเหลืออยู่แล้วแหละแต่มันไม่ค่อยมีจังหวะได้ยิงอ่ะเดี๋ยว stun มันเยอะ ถ้ามันไม่ตาย
รู้ว่าสี่คนจะเลือก hard carry มาตัวนึง
โอ้โห นี่เหรอ
regen อีกแล้วอ่ะ มัน regen ดีจัดเลยอ่ะ
อืม
One of your structures is under attack.
เออล้ำแม่งหมดอ่ะ ซื้อเกิด ตีไม่ไหว
One of your structures is under attack.
ความยังไม่แหก สเกลทำอะไรคอนตันปะ ทำโดม
One of your structures is under attack.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อยากได้ดูมสเกลว่ะเหมียวคือเกมมันจะพลิกก็ได้
A Hellborn barracks has been destroyed.
แต่ด็อกฮาคอนน่ะด็อกแรงไปว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
จับตอกไม่ได้เลย
เออ
ดันเขา
ได้ดูมาแล้วแต่ บี เค บี ไม่มีนะ เหมียวเหมียวเธอกดเห็ด หมูให้หน่อยดิ
รอด็อก
กดเลยปะ
กดเลยกดเลยกดเลย เคลียร์คลิปแล้วก็กดให้หน่อยเออ เผื่อเอ็นได้แบบมีดูมีอะไรเงี้ย จอมันตาย
เดี๋ยวกดเดี๋ยวกดให้ กดด็อกเตอร์
โดน
โอ้โหไอ้เหี้ยเขียว
น่าจะ รอด็อกเตอร์
One of your structures is under
ไม่รู้ไปเลงอะไร สะท้อนไม่มี จี จี มั้งไม่น่าไหวฮีโร่มันจับยากอะมันไม่มีใครจับละ
กิวแม่งเยอะไอ้เขียวไอ้เหี้ย
ไปเพื่อนมัน จี จี ดีกว่าสู้ไม่ได้ละไป จีจีเหมียว
มันมีพายุช่วยไง
ไม่น่าไหวละ สู้ไม่ได้ฮีโร่เรา สู้ไม่ได้เลย